สนับสนุนโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว ผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าคอดี้ไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ Money Go Round นะคะ พูดคุยกันเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ข่าวสารที่น่าสนใจเรื่องเศรษฐกิจนะคะ วันนี้วรินทร์มาและมนชัยยังคงทำหน้าที่แทนอาจารย์วีระอีกหนึ่งวัน
แหมพูดถึงเรื่องเงินตอนนี้ไม่มีใครน่าชื่นตาบานเท่ากับคนที่จ่ายเงินเติมน้ำมันรถแล้วนะครับเติมเป็นปกติแต่ก่อนเต็มถังพันกว่าบาทรถเล็กก็พันกว่าบาทนะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้เติมเต็มถังไม่ถึงพัน
ช่วงนี้น้ำมันถูกเหลือเกินนะคะน้ำมันลงอยู่แทบจะทุกสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งบางทีลง
ครับ
2-3 ครั้งนะคะ ล่าสุดนี้ลงมาอีกแล้วนะคะเพิ่งจะมีผลไปเมื่อวันเช้าวันนี้เองเนี่ยนะคะ
ครับ
ราคาน้ำมันและลงรอบนี้ลงล็อตใหญ่คุณมนชัย
ครับลงเยอะนะครับเขาก็กบง.เขามีการประกาศกันมาก็วันที่13นี่แหละฮะ
ค่ะ
คือแก๊สโซฮอล95เบนซิน95ลด1บาทต่อลิตรนะฮะ1บาทนี่เยอะนะ
ค่ะ
แล้วส่วนที่เป็นแก๊สโซฮอล91 E20 ลดลงไป60สตางค์ต่อลิตรนะครับโซฮอล91กับตัว E20 เนี่ยก็เป็นรถเล็กใช้กันเยอะอยู่แล้วนะครับอีโคคาร์ก็ใช้
ใช่
E20 กัน
ค่ะ
แต่ดีเซลลดลงมาไม่เยอะเท่านะครับลดลงไป30สตางค์แต่ดีเซลลงมาแค่นี้นี่ก็ถือว่าไม่น้อยแล้วล่ะครับเพราะว่าดีเซลเป็นต้นทุนของค่าขนส่งเยอะแยะฮะ
ค่ะ ลงมาเยอะนะคะสำหรับราคาที่ลงมาล่าสุดนะคะ ก็ทำให้ราคาที่เป็นราคาหน้าปั๊มเนี่ยเป็นตามนี้เลยนะคะ
ครับ
อัปเดตกันอีกรอบหนึ่งให้ได้ชื่นใจกันนะคะเบนซิน 95 ลิตรละ 34 บาท 96 สตางค์ส่วนโซฮอล95
ครับ
ลิตรละ 27 บาท 90 สตางค์นี่โซฮอล95 นะส่วนโซฮอล91
ฮะ
นะคะ ราคาลิตรละ 26 บาท 58 สตางค์
ครับ
E20 ลิตรละ 25 บาท 18 สตางค์ E85 นะคะ ราคาอยู่ที่ 22 บาท 8 สตางค์และดีเซล 26 บาท 9 สตางค์
แม่มันลงได้ลงดีเหลือเกิน
ราคาน้ำมันลงมาแบบนี้เนี่ยนะคะ2สาเหตุหลักๆนะคะก็ต้องย้ำต้องบอกกันไว้นะคะว่า 1เนี่ยเนื้อน้ำมันนี้ก็ลงอยู่แล้วนะคะต้องบอกว่าราคาน้ำมันที่เราใช้กันทั้งหมดเนี่ยแบ่งเป็น2ส่วนส่วนแรกเนื้อน้ำมันที่เข้ามาจากหน้าโรงกลั่นนะคะราคาน้ำมันโลกลงส่วนนี้ก็จะลงไปด้วยอีกส่วนหนึ่งก็เป็นจำพวกเรื่องของภาษีต่างๆเงินเก็บเข้ากองทุนน้ำมันที่รวมๆมาแล้วนะคะก็เป็นเกือบครึ่งหนึ่งของราคาน้ำมันนะคะดังนั้นปรากฏว่าก็เรียกว่าเป็น2เด้งเลยก็แล้วกันคือน้ำมันโลกก็ลงคุณมนชัย
ฮะ ครับ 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 อ่า ครับ ครับ
และช่วงนี้นะคะก็กบง.ปรับโครงสร้างราคาน้ำมันมีการปรับส่วนเงินที่นำส่งเข้ากองทุนน้ำมันอีกบางส่วน2เด้งนี้ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยลงได้ลงดีในช่วงนี้
ครับถ้าเราพูดถึงเอ๊ะทำไมน้ำมันเคยแพงขึ้นอย่างต่อเนื่องขึ้นแล้วขึ้นอีกอยู่ดีๆลงก็ลงนะครับสาเหตุที่ติดตามกันในช่วงนี้แน่นอนว่าเรื่องของอุปทานน้ำมันหรือว่าปริมาณน้ำมันที่ผลิตอยู่ในโลกนี้มันเกินกว่าความต้องการใช้อยู่จำนวนหนึ่งอย่างต่อเนื่องมาสักระยะแล้วแล้วก่อนหน้านี้ที่โอเปกที่เป็นผู้ที่เขาค้าน้ำมันนะฮะผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ก็มากกว่า1ใน3ของโลกออกมายืนยันว่าถึงน้ำมันจะล้นเกินก็ตามแต่ยังคงผลิตเท่านี้ล่ะไม่ลดลงไม่ลดปริมาณน้ำมันโดยรวมลงซึ่งคนก็มองว่าไปเป็นเกมกดดันกับรัสเซียไหมเพราะรัสเซียรายได้ครึ่งหนึ่งของเขามาจากน้ำมัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ท้ายที่สุดก็กลายเป็นว่าพอของเยอะราคาก็ถูก
ของเยอะราคาก็ถูกนะคะน้ำมันลงหลักๆมานี่นะคะก็เพราะว่าเศรษฐกิจของโลกนั้นก็เรียกว่าค่อนข้างซบเซาละค่ะความต้องการใช้น้ำมันก็ลดลงไปด้วยแถมผู้ผลิตเขาก็ยังไม่ลดกำลังการผลิตก็คือยังผลิตเยอะเหมือนเดิมนะคะราคาก็เลยยิ่งถูกนะคะล่าสุดนี่มาเจอหนักที่ลงมาล็อตใหญ่ๆนี่นะคะต้องบอกว่าเป็นราคาน้ำมันโลกที่ผ่านมานะคะเมื่อเช้าวันจันทร์ต้นสัปดาห์นี่แหละค่ะมีรายงานของวานิชธนกิจชื่อดังเลยคุณมนชัยโกแมนแซกที่เขาชอบออกรายการบ่อยๆคาดการราคาน้ำมัน
ครับ อืม ครับ ฮะ ครับ ครับ คือ Goldman Sachs นะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วล่ะครับเขามีการพูดถึงตัวเลขการคาดการณ์ปริมาณการใช้น้ำมันของคนทั้งโลกก็ลดลงจากเดิมที่เคยใช้กันอยู่นะครับอย่างเร็วๆนี้ก็มีการประมาณการเรื่องของตัวเลขกันมาใหม่ทำให้เทรนด์น้ำมันเนี่ยเท่าที่มองว่าคนจะใช้น้ำมันก็ยังลดลง
ค่ะ
นั่นหมายถึงราคาของตัวน้ำมันก็จะมีแนวโน้มถูกลงกว่านี้นะ
ค่ะคือเรื่องราคาสินค้านะคะมันก็เป็นแบบนี้คือจะบอกว่าตามหลักทางเศรษฐศาสตร์นะคะกลไกตลาดนะคะมีความต้องการซื้อความต้องการขายคือถ้าความต้องการซื้อน้อยนะคะราคาเองก็อาจจะลงไปด้วยนะคะของที่จะขายเยอะราคาก็ยิ่งลงไปใหญ่นะคะนอกเหนือจากสถานการณ์ที่เป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือเวลาคาดการณ์นี่ตัวดีเลยคาดการณ์คือเวลามีคนมาบอกว่าเดี๋ยวคนต้องใช้น้ำมันน้อยเดี๋ยวราคาน้ำมันจะต้องลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้ที่เป็นกูรูเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ ครับ อืม ครับ ฮะ ฮะ
ออกมาบอกทีไรนะคะก็เลยทำให้โลกเชื่อตามนั้นราคาน้ำมันก็เลยลงไปโกแมนแซกนี่ล่าสุดเขามาปรับลดคาดการณ์ความต้องการใช้น้ำมันคือเขามาบอกว่าเศรษฐกิจยังไม่น่าจะฟื้นตัวความต้องการน้ำมันสำหรับในช่วงสั้นๆเลย3เดือนนี้นะคะมกราคมกุมภามีนายังไม่น่าจะเยอะนะคะและที่สำคัญเขาก็ไปคาดการณ์ราคาน้ำมันในช่วงระยะ3เดือนนี้ลงไปอีกโกแมนแซกบอกว่าในช่วงสั้นๆนี้นะคะถ้าเป็นน้ำมันของเวสต์เท็กซัสหรือว่า
อ่า ครับ ครับ อืม ครับ
WTI เนี่ยนะคะ
ครับ
จาก70 เหรียญที่เขาเคยคาดนะเขาเคยคาด70เขาบอกว่าไม่เอาละคาดการใหม่นะคะดูท่าทางว่าความต้องการแบบนี้น้ำมันมีเยอะในสต็อกแบบนี้
ฮะ เป็นเท่าไหร่ดี ครับ
ลงไปสงสัยจะเหลือแค่ประมาณ 40ลงไป
อู้ทำไมลงไปเยอะขนาดนั้นเกือบครึ่งนะฮะ
เกือบครึ่งนะคะนี่ลงคาดการณ์กันมาแบบนี้ก็เลยโอ้โหโลกก็ตกอกตกใจนี่สงสัยน้ำมันจะท่วมโลกละมั้งเหลือเยอะเหลือเกินนะคะความต้องการใช้ก็จะน้อยลงโอเปกก็ไม่ลดกำลังการผลิตยังไปคาดการณ์น้ำมันเบรนท์อันนี้ทางฝั่งของยุโรปฝั่งของลอนดอนเขาใช้กันเนี่ยนะคะระยะ3เดือนจากเดิมคาดไว้80นะคะลงมาครึ่งหนึ่งเหลือ 42เหรียญ
ครับ อืมอืม ฮะ ครับ ฮะ อืม ลงไปเยอะเหมือนกันคือบอกคุณผู้ชมนิดนึงฮะ
ค่ะ
คือในทางเศรษฐศาสตร์เขาคิดเรื่องของการคาดการณ์การคาดคะเนหรือว่า expectation ครับไม่เพียงแต่เรื่องน้ำมันแหละครับอย่างสมมุติเราจัดรายการคุยกับคุณผู้ชม
ค่ะ
ถ้าเรามองว่าเศรษฐกิจปีหน้าปีนี้สมมติปีนี้อีกสมมติมองว่าเศรษฐกิจอีกหน่อยอาจจะยังไม่ดีหรือไม่ดีแบบนี้ต่อเนื่องไป
ใช่
คนที่อยู่ในปัจจุบันนี้ที่ส่งผลกับราคาของในปัจจุบันเขาก็เริ่มที่จะใช้จ่ายน้อยลงละเงินที่ไปออกไปในระบบที่จะไปกระตุ้นก็น้อยลงคล้ายๆกันกับเรื่องราคาสินค้าโดยเฉพาะ
ค่ะ
commodity นี่แหละฮะ
ค่ะก็เรียกว่าการคาดการณ์อาจจะมีผลกับพฤติกรรมมีผลชี้นำพฤติกรรมนะคะนี่ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันลงมาแรงๆแบบนี้สิ่งที่เราได้เห็นกันได้สัมผัสก็คือน้ำมันที่เราใช้เติมน้ำมันรถเนี่ยถูกนะคะ
ครับ อืม
เดี๋ยวในช่วงหน้าลองไปดูกันต่อนะคะว่านอกเหนือจากว่าคนใช้รถใช้ถนนเนี่ยเติมน้ำมันกันถูกลงแล้วเนี่ยนะคะราคาน้ำมันที่ลงมาเยอะๆจะไปมีผลต่อเนื่องอะไรอีกนะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาน้ำมันแพงก็ราคาค่าโดยสารรถก็แพงราคาสินค้าก็แพงอาหารก็แพงทุกคนบอกน้ำมันแพงขึ้นราคาสินค้าหมดทีนี้น้ำมันลงมาเยอะๆอย่างเงี้ยสินค้านี่จะถูกลงตามหรือเปล่า
ฮะ ฮะ รวมไปถึงมีใครที่อาจจะไม่ได้เฮด้วยกับน้ำมันที่ถูกลงเป็นใครกันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่าให้ฟังครับ
ใช่
เบรกที่แล้วเราคุยกันแล้วครับเกี่ยวกับราคาน้ำมันปัจจุบันการคาดการณ์น้ำมันของ Goldman Sachs มองว่าน้ำมันอาจจะยังถูกแบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งทีนี้คำถามคือน้ำมันถูกใครได้ประโยชน์มองที่ประเทศไทยเราประเทศเดียวก่อนละครับ
ค่ะ
ประเทศไทยเราคนก็มองว่าส่วนใหญ่จะได้ประโยชน์เพราะเราเป็นผู้นำเข้าน้ำมันมาใช้ทั้งใช้บริโภคค้าปลีกในประเทศใช้ในอุตสาหกรรมและก็ส่วนอื่นๆฮะ
ใช่ ค่ะส่วนถ้าจะย่อยลงมาอีกนะคะว่าเป็นประโยชน์อย่างไรนะคะกับกระเป๋าสตางค์ของเราคนใช้รถใช้ถนนอย่างเรานะคะแน่นอนว่าเห็นชัดๆเลยก็คือบรรดาผู้ค้าน้ำมันเขาก็ประกาศลดราคาน้ำมันที่หน้าปั๊มหรือว่าหน้าสถานีบริการน้ำมันนะคะเราไปเติมน้ำมันขับรถไปที่ต่างๆนานาเราก็ประหยัดสตางค์ไปได้เยอะเพราะว่าน้ำมันเองก็ลงมาเยอะนะคะคสช.ก็บอกไว้แล้วว่าตั้งแต่เข้ามาบริหารประเทศนี้น้ำมันลงมาเกือบ10
ครับ อืม
บาทแล้วนะ
โอ้โหเยอะจังเลยฮะ
น่ะก็เรียกว่าเติมเนี่ยคุณชัยยังบอกเลยว่าเติมเดี๋ยวนี้เต็มถังไม่ถึง 1,000
ฮะ ไม่ถึ งบางทีแต่ก่อนเนี่ยเวลาจะเติมน้ำมันทีหนึ่งต้องมี
ค่ะ
1,200 1,300 แล้วเดี๋ยวนี้บางทีเราเห็นข้างๆเวลาตัวเลขมันวิ่งเอา900
ค่ะ
900เขาเคาะกระจกแล้วนะบอกเต็มแล้ว
ค่ะ
ผมก็รถเสียไม่ได้เสียนะน้ำมันมันถูก
ค่ะ แต่ว่าก็ต้องย้ำไว้เหมือนเดิมนะคะว่าก็ไม่ใช่เรียกว่าโหมกระหน่ำใช้นะคะเติมใหญ่เลยนะคะหรือว่าขับใหญ่เลยก็ยังเป็นช่วงที่เรียกว่าถ้าช่วยกันประหยัดได้เงินส่วนที่ประหยัดนั้นคุณจะไปทำอะไรอันนั้นก็เป็นสิ่งที่จะได้มีเงินสำรองเอาไว้ใช้จ่ายอย่างอื่นแต่ว่าทีนี้นะคะนอกเหนือจากเรื่องของราคาน้ำมันที่เราเติมในรถเนี่ยก็ยังไปมีผลดีกับเรื่องของราคาขนส่งสาธารณะอื่นๆด้วย
ครับ อืม ครับ ครับ ครับเอาราคาขนส่งกันก่อนนะครับคุณผู้ชมอย่างราคาน้ำมันรถใหญ่ที่เขาใช้รถดีเซลนี่แหละครับมีการปรับราคาลงมาแล้วคือถ้าเราไปดูกันดีๆบขส.อย่างทางเจ๊เกียว
ค่ะ
จากทางเชิดชัยนะฮะเดินรถเชิดชัยก็เป็นรายใหญ่ของประเทศเรา
ค่ะ ต้องถามเจ๊เกียวเลยตกลงราคารถทัวร์นี่จะลงหรือเปล่า
ลงฮะ
ค่ะ
ตอนกลางเดือนธันวาคมปลายปีที่แล้วเจ๊เกียวบอกไม่ขยับเพราะว่ากำไรเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วไม่ลดคุยไปคุยมาก็ท้ายที่สุดก็ลดแล้วนะครับตั้งแต่วันที่15นี้จะลดยังไงก็คือกิโลเมตรหนึ่งลด2บาท
ค่ะ ค่ะ
ขออภัยฮะกิโลเมตรหนึ่งลด2สตางค์2บาทเดี๋ยวเจ๊เกียวต่อสายตรงเข้ามา
2 สตางค์
2สตางค์ต่อกิโลครับและนอกจากนั้นก็จะมีการลดค่าขนส่งของรถโดยสารประจำทางอีก
ค่ะ
10% แล้วก่อนหน้านี้นะครับค่าโดยสารของพวกรถใหญ่ๆซึ่งสะท้อนไปถึงค่าขนส่งที่เป็นต้นทุนสินค้าก็จะปรับตัวตามไปด้วยมันล้อกันหมดทั้งวงจรก็คือขนส่งส่วนหนึ่งส่วนที่เป็นขนส่งสินค้า
ค่ะ
ก็จะสะเทือนต่อเรื่องของต้นทุนต่อชิ้นของสินค้าด้วยครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าต่อต้นทุนสินค้าจะเป็นเท่าไหร่ยังไงนะคะแต่ว่าสำหรับค่ารถทัวร์หรือว่าบขสเนี่ยนะคะคิดบอกว่าแจกแจงออกมาเป็นสูตรเนี่ยคือถ้าคำนวณง่ายๆเลยนะคะต่อไปเนี่ยราคาที่เป็นราคาตั๋วเนี่ยก็จะลงไปสักประมาณ25 บาทถึง40 บาทนะคะต่อ1เที่ยวที่คุณจะไปนะคะตั๋วไปเชียงใหม่จะถูกลงไปภูเก็ตไปสุราษฎร์ต่างๆนานาสรุปแล้วก็ถูกลงเพราะว่าราคาน้ำมันนี่มันลง
ครับ ครับแล้วที่สำคัญแหมช่วงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของเดินทางเคยมีโอกาสสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับเจ๊เกียวแล้วเขาก็พูดเหมือนประมาณว่าน้ำมันถูกลงเนี่ยก็ใช่ว่าจะดีนะถูกลงก็อาจจะลงไม่ได้มากแต่ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
low cost airline ก็มีโปรโมชั่นกันเยอะคนไปขึ้น low cost กันเยอะอย่างเชียงใหม่อย่างเงี้ยครับถ้าเราสองคนจะไปนั่งรถทัวร์9ชั่วโมงเครื่องบินชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว
คนหายไปเจ๊เกียวบอกว่าครึ่งหนึ่ง 50% ของผู้โดยสารที่เดินทางปกติหายไปส่วนอื่นเดินทางด้วยวิธีอื่นไม่มารถทัวร์แล้ว
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นก็เรื่องของราคานี้ลดให้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวทางผู้ประกอบการขนส่งเข้าไปคุยกับรัฐเองว่าคือถ้าเจอแบบนี้นะคะคนที่นั่งน้อยลงไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาบอกว่าช่วงปีใหม่เนี่ยปกติคนนั่งรถทัวร์กันเยอะนี่หันไปนั่งเครื่องบิน
ครับ ครับ
low cost กันเยอะแยะเลยก็จะไปคุยกับรัฐให้ช่วยอะไรบ้างหรือจะปรับตัวกันยังไงนะคะเดี๋ยวค่อยไปคุยกันแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะคะอย่างที่คุณมนชัยพูดถึงเลยนะคะก็คือสายการบิน
ครับ ฮะ
ตอนนี้ก็ยิ้มเหมือนกันนะคะก็ได้รับข่าวดีจากราคาน้ำมันที่ลงไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง low cost นี่ยิ่งยิ้มไปใหญ่เลยนะคะแต่เดิมนี่ก็ low cost อยู่แล้วนี่น้ำมันลงยิ่ง low cost หนักอีก
แต่คุณผู้ชมอาจจะสงสัย low cost airline จะถูกลงไหมเขาพูดเป็นเสียงเดียวๆกันมาว่าอาจจะไม่ได้ถูกลงไปกว่านี้เพราะว่าต้นทุนเขาสูงแล้วน้ำมันก็เป็นส่วนหนึ่งของค่าบริการของต้นทุนของเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเอาไหนเขาบอกเขา low cost ไง
low cost หมายถึงว่าต้นทุนต่ำสายการบินต้นทุนต่ำแต่ว่าของที่เขาขายคุณอิสรีคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้บางทีตั๋วหั่นราคากัน300ก็มี500ก็มี800นี่เครื่องบินนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเขามีสงครามราคา
สงครามราคาแข่งกันรุนแรงแล้วยิ่งมีเจ้าใหม่ๆเข้ามานะครับ Lion Air เองสายการบินอื่นเองเขาก็เล่นเรื่องของราคากันเยอะ
ค่ะ อ๋อเจ้าที่บอกว่าราคาถูกเหมือนรถทัวร์
ใช่ดังนั้นตอนนี้จะไปหวังให้ low cost ถูกลงอาจจะยังนะครับเพียงแต่ว่า low cost เขาก็อาจจะดีขึ้นเรื่องของน้ำมันเวลาเขาซื้อกันเขาจะซื้อเป็นล็อตและซื้อล่วงหน้า
ค่ะก็ดังนั้นนะคะสำหรับข่าวดีก็เป็นข่าวดีของคนที่ทำธุรกิจสายการบินก็แล้วกันนะคะคือถ้าเขาไม่ได้ลดราคาให้เราอย่างน้อยเราก็ได้ใช้
ครับ ครับ
ราคาบินในฐานะที่ไม่แพงขึ้นนะคะแล้วก็บริการก็ยังถือว่าพอได้นะคะสุดท้ายใครอยากจะได้ข่าวดีหรือว่าได้ผลดีด้วยจากธุรกิจการบินก็ไปซื้อหุ้นเขาก็แล้วกันหุ้นเขาดี
ครับ <laughs> นี่ผมมีแถมอีกเรื่องหนึ่งราคาถูกน้ำมันถูกเนี่ยคือไปไปมาๆทำให้บริษัทขนส่งหรือบขส.เขาเริ่มที่จะปรับเรื่องต้นทุนแล้ว
ค่ะ อ่า
คือรัฐวิสาหกิจในปัจจุบันนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมตามมติครม.ปี
ค่ะ
2542 ตอนนู้นปตท.ยังเป็นการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยจำได้ไหม
ค่ะจำได้
จำได้เขากำหนดไว้เลยว่าหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจไหนที่จะใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในหน่วยงาน 10,000 ลิตรขึ้นไปก็เป็นจำนวนเยอะจะต้องนะฮะต้องซื้อจากการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยปัจจุบันคือยังต้องมาซื้อที่ปตท.ทางบขส.เป็นเจ้าแรกๆที่ออกมาพูดว่าถ้าเกิดให้บริษัทเอกชนหรือให้รายอื่นเข้ามา
ค่ะ
bidding เข้ามาประมูลอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่าอาจจะถูกกว่าปตท.ถึงลิตรละ1 บาท
ค่ะ
ดังนั้นควรจะมีการปรับการแก้ตรงนี้หรือไม่
ค่ะอันนี้ก็รถ
ครับ
ทัวร์นะคะบขส.นะคะราคาตั๋วเครื่องบินนะคะส่วนคนที่ใช้รถแท็กซี่อันนี้ราคาเขาปรับขึ้นนะคะเพราะว่ามีส่วนที่เป็นแก๊สนะคะส่วนนี้เราต้องแยกออกมาอีกนะคะเพราะว่าขนส่งที่ปรับลงมาเป็นขนส่งที่รับข่าวดีจากราคาน้ำมันนะคะแต่ว่าต้องมีส่วนหนึ่งที่บอกว่าถามว่าใครได้นะคะก็คือส่วนนี้แหละแต่ส่วนที่เสียก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับก๊าซนะคะเพราะว่าราคาพลังงานโลกลงก็จริงนะคะแต่ว่าจังหวะของการลงของราคาน้ำมันทำให้กบง.นั้นไปปรับโครงสร้างราคาพลังงานให้สะท้อนกับความเป็นจริงที่ผ่านมาตรึงราคาค่าก๊าซเอาไว้นานเพื่อให้คนได้ใช้กันถูกๆค่ะ
ฮะ อืม ครับ ครับ ฮะ คือต้องเล่าอย่างนี้คุณผู้ชมก๊าซที่เราเติมกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันถูกเติมในอัตราที่รัฐบาลมีการสนับสนุนมีการอุดหนุนเงินมาโดยตลอดนะครับจากเงินกองทุนนี่แหละแล้วราคาก๊าซที่เราใช้เลยต่ำกว่าต้นทุนตอนนี้ตั้งแต่ช่วงทางมีคสช.มีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เข้ามามีการปรับนโยบายว่าจะต้องปล่อยราคาให้สะท้อนต้นทุนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือคนใช้ก๊าซ
ใช่
ที่อาจจะต้องใช้ของแพงขึ้นยังมีอีกหลายๆส่วนโดยเฉพาะยิ่งแหมปตท.ก็ได้รับผลกระทบเรื่องราคาน้ำมันถูก
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าส่วนที่ราคาน้ำมันลงแล้วก็ได้รับผลดีไปก็คือรถทัวร์แล้วก็ในส่วนที่เป็นสายการบินนะคะแต่ว่าสำหรับผู้ที่ใช้ก๊าซขนส่งที่ใช้ก๊าซผลนี่จะเป็นยังไงแน่นอนนะคะว่าจะแพงขึ้นนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันช่วงสุดท้ายค่ะ
ครับ ครับ อืม
ช่วงสุดท้ายของ Money Go Round นะคะวันนี้คุยกันเรื่องราคาน้ำมันถูกนะคะราคาน้ำมันในตลาดโลกนี่ลงมาราคาน้ำมันในบ้านเราก็ถูกลงมาเยอะนะคะมาถึงจุดที่จะต้องคุยกันว่านอกเหนือจากจะเป็นข่าวดีเรื่องของราคาค่าขนส่งสาธารณะอย่างรถทัวร์หรือว่ารถบขส.รวมไปถึงเรื่องของสายการบินต่างๆแล้วนะคะ
ครับ ครับ ฮะ
มีผลอย่างไรกับเรื่องของราคาสินค้าบ้าง
ครับราคาสินค้านี่ครับคุณผู้ชมคือต้องขึ้นกับโครงสร้างของแต่ละสินค้าเพราะว่าต้นทุนเขาแตกต่างกันบางสินค้าต้นทุนขนส่งเป็นแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์บางส่วนนี่เป็นครึ่งหนึ่งเป็น
ค่ะ
30% ก็มีเหมือนกันแต่โดยรวมของอย่างสินค้าอุปโภคบริโภคอันนี้จะเห็นชัดเจนอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าเขาขนส่งเยอะเขามีการเติมของตลอดผลิตจากโรงงานต้องเอาไปวิ่งให้ทาง distribution center ส่งเข้า
ค่ะ อืม
modern trade ส่งเข้าร้านอาจจะเห็นการปรับตัวลดลงบ้างแต่โดยปกติแล้วนะฮะสินค้าอุปโภคบริโภคเขาราคาขายมาจิ้นเขาต่ำอยู่แล้วอาจจะไม่ได้ลงหวือหวาขนาดเช่นของกิน10บาทลดเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
8บาท5บาทอาจจะไม่ได้เห็นขนาดนั้น
ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะคือไม่เหมือนกับที่เราเห็นลดราคาน้ำมันเป็นบาทเป็น60สตางค์ทำนองนั้นนะคะถ้าบอกว่า
ครับ ครับ
ราคาน้ำมันเป็นต้นทุนยังไงของสินค้านะคะก็เพราะว่าสินค้าทุกอย่างนั้นพอผลิตเสร็จแล้วคือในกระบวนการผลิตก็คงจะต้องใช้น้ำมันนะคะในกระบวนการผลิตเสร็จแล้วจะส่งไปตามที่ต่างๆนั่นก็น้ำมันก็เลยบอกนะคะว่าน้ำมันเนี่ยเป็นต้นทุนของสินค้าทุกประเภทนะคะแต่ว่าน้ำมันที่ลงมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เคยบอกว่าดีเซลเนี่ยเป็นต้นทุนสำคัญอย่างที่บอกไปว่าโดยเฉลี่ยก็ประมาณ
ครับ ครับ อืม ครับ
30% ของต้นทุนการขนส่งไม่ใช่ 30% ของต้นทุนสินค้านะเป็นเพียงแค่
อืม ครับ
30% ของต้นทุนการขนส่งแล้วในบรรดาสินค้านั้น 100% จะเป็นการขนส่งกี่เปอร์เซ็นต์ของแต่ละชนิดสินค้า
ครับ
ก็แล้วแต่ที่ผู้บริหารก็จะไปบริหารต้นทุนกันนะคะดังนั้นกรมการค้าภายในเนี่ยนะคะก็เลยบอกว่าเข้าใจผู้บริโภคใจเย็นๆก่อนนะคะถ้าจะบอกว่าราคาน้ำมันลงราคาสินค้าต้องถูกอันนี้จริง
อ่า ครับ ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาขอทำกันบ้านก่อนนะคะก็ขอให้ผู้ประกอบการนะคะเจรจาแล้วให้ไปดูกันว่าแต่ละโครงสร้างของสินค้าคุณเนี่ยคุณมีน้ำมันเป็นต้นทุนเท่าไหร่
ครับ
แล้วคุณจะลงราคาสินค้าให้กับผู้บริโภคได้เท่าไหร่เพราะว่าก็ต้องแฟร์นะคะในช่วงที่ราคาน้ำมันขึ้นคุณก็มาขอขึ้นราคาสินค้าเหมือนกันทีนี้น้ำมันลงคุณก็ต้องลงให้เขานะคะเบื้องต้นเขาวิเคราะห์มาแล้วคุณมนชัยนะคะจากกรมการค้าภายในการที่น้ำมันดีเซลลง3บาท4บาทต่อลิตรเนี่ยนะคะจะมีผลต่อราคาสินค้าขนาดใหญ่ไม่เกิน
อืมครับ ครับ
1% ต่อชิ้น
ทำไมน้อยขนาดนั้น
1% ต่อชิ้นหรือว่าประมาณ
ครับ
0.7 ถึง 0.8% เท่านั้นนะคะฟังแล้วไม่เห็นภาพนะคะเอาเป็นว่าราคาสินค้า1อย่างสินค้า1อย่างราคา100บาทมีผลต่อสินค้า70สตางค์รู้สึกไหม
ครับ อืม ครับ คือถ้าพูดตามหลักของคนทำธุรกิจเนี่ยมันก็มีความเป็นเหตุเป็นผลอยู่เพราะอย่างเช่นสินค้าที่คุณผู้ชมไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตหรือในร้านสะดวกซื้อก็ได้ของ 1กล่องของ1ถุงกว่าที่จะขายและเป็นคุณผู้ชมจ่ายเงินมาจะมีทั้งเรื่องของค่าการตลาด
<laughs> ค่ะ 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 ค่ะ
มีค่าบรรจุภัณฑ์ส่วนที่จะต้องจ่ายให้กับร้านค้าอีกเยอะแยะ
ยิบย่อยมากมาย
ถ้านับเฉพาะต้นทุนที่มาจากน้ำมันและไปส่งผลกระทบกับต้นทุนทั้งหมดของสินค้าทั้งชิ้นก็อาจจะน้อยจริงๆเป็นหลักเลขตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกแล้วนี่สินค้าขนาดใหญ่นะ
ครับ
0.7 ถึง 0.8 หรือว่าประมาณ70
ครับ
สตางค์แต่ถ้าเป็นสินค้าขนาดเล็กๆนะคะต้นทุนต่อชิ้นเนี่ยก็จะยิ่งลงไปใหญ่เลยนะคะเพียงแค่ประมาณ
อืม
0.01% คำนวณออกมาไม่ถึงสตางค์
ครับ ดังนั้นคุณผู้ชมอย่าไปคาดหวังว่าของรอบตัวจะไปถูกอะไรกันขนาดนั้นนะครับค่าขนส่งอาจจะเห็นกันชัดล่ะแต่ว่าค่าขนส่งพูดแล้วเมื่อสักครู่เราเบรกที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของค่าก๊าซนะครับ
ค่ะ จะถูกลง ค่ะ ใช่
คือน้ำมันเนี่ยถูกลงค่าก๊าซไม่ใช่หมายความว่าจะแพงขึ้นนะครับเขาปรับไปสู่ราคาที่ควรจะต้องเป็นก็คือปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะช่วงเวลาที่ผ่านมามีเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของก๊าซมีก๊าซส่วนหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ก๊าซหุงต้มในครัวเรือนอีกส่วนหนึ่งก็คือก๊าซที่ใช้ในภาคขนส่งปรากฏว่า
ค่ะ
พอครัวเรือนถูกหรือว่าคือหรือราคาไม่เท่ากันเนี่ยก็จะเกิดการเอาของจากอีกที่หนึ่งไปใช้อีกที่หนึ่ง
ค่ะ โยกย้ายถ่ายเทนะคะที่ผ่านมาก็มีการโยกย้ายกันแต่ละกลุ่มก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมานะคะคืออุดหนุนแทนที่จะได้ช่วยเหลือกันให้ยุติธรรมปรากฏว่าสุดท้ายเองก็ไปมีปัญหาการลักลอบจำหน่ายนะคะสุดท้ายเรื่องของการสะท้อนซึ่งราคาแท้จริงในตลาดเป็นสิ่งที่
ใช่ครับ อืม
หลายๆฝ่ายก็เสนอว่าน่าจะดีที่สุดนะคะดังนั้นในการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันช่วงจังหวะน้ำมันลงนี้นะคะน้ำมันลงจริงแก๊สโซฮอล์ลงจริงนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าราคาก๊าซต้องขึ้นทั้งก๊าซหุงต้มหรือว่า LPG นะคะที่บางคนใช้
ฮะ
เป็นก๊าซในการขับรถบางคนใช้ทำกับข้าวนะคะบางคนใช้อุตสาหกรรมนะคะก็แล้วแต่แตกต่างกันไปอีกส่วนหนึ่งที่ต้องขึ้นก็คือ
อ่า ครับ
NGV ซึ่ง NGV ก็ส่วนใหญ่นะคะใช้ในการขนส่งดังนั้นจะถามว่าราคาสินค้าจะถูกลงหรือเปล่าถ้าผู้ประกอบการเขาบอกว่าเอาจะไม่ได้ขับดีเซลส่งฉันขับก๊าซส่งเนี่ยเพราะว่าราคาก๊าซที่ผ่านมาถูกดังนั้นราคาสินค้าบางชิ้นอาจจะไม่ลงนะ
ต้องขึ้นทั้งสิ้น ฮะ ครับก็ต้องดูกันให้ดีและที่สำคัญรถเมล์ที่ใช้กันนี่แหละรถเมล์เขาใช้รถเมล์
ค่ะ
NGV ต้นทุนของรถเมล์ก็ปรับขึ้นรถเมล์ที่อาจจะใช้กันในกรุงเทพมหานครปริมณฑลอาจจะมีการปรับขึ้นราคา
ค่ะ
ในเร็วๆนี้หรือไม่นะครับ ทางกรมการขนส่งทางบกก็อยู่ในเรื่องของการพิจารณาด้วยครับคือเรื่องน้ำมันถูก ถ้าถูกบางคนมองว่าอาจจะถูกไปอีก2ปีอาจจะมองค่อนข้างลึกเหมือนกันนะฮะว่าไป2ปีมันส่งผลกับเรื่องของความเชื่อมั่นบางอย่างได้นะช่วงที่ผ่านมาอีโคคาร์ขายดี
ค่ะ ค่ะ อืม
รถเล็กขายดีการไปติดแก๊สก็ติดกันเยอะเพราะคนมองว่าราคาน้ำมันมีแต่จะสูงขึ้นแล้วต้นทุนในการใช้ชีวิตเยอะขึ้นแต่พอน้ำมันดิ่งลงท้ายที่สุดเมื่ออยู่ปลายทางเนี่ยจะส่งผลกับเรื่องของการตัดสินใจซื้อรถสักคันเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะดังนั้นนะคะก็ต้องรอดูเหมือนกันว่าคนก็คงจะต้องตัดสินใจว่ารถที่เราจะซื้อเนี่ยจะใช้เชื้อเพลิงอะไรและเชื้อเพลิงนั้นจะถูกหรือเปล่า
ครับ บางครับ
หรือรัฐจะสนับสนุนหรือเปล่า
ครับบางทีคุณผู้ชมอาจจะเตรียมตัวไปติดแก๊สไม่ติดแล้วดีกว่าน้ำมันถูก
ค่ะ หรือว่าใครติดแล้วเอาออกดีกว่า <laughs> ก็อย่าไปถึงขนาดนั้น
เอาออกอย่าเอาออกเองนะครับไปดูให้ดีๆ
<laughs> อันตราย ค่ะก็เป็นว่าสรุปก็แล้วกันนะคะน้ำมันลงขึ้นมานะคะก็ลงหนักๆก็เพราะว่าตลาดโลกเขาลงนะคะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วก็ทั้งเรื่องของกลุ่มผู้ค้าน้ำมันเขาก็ยังไม่ได้ปรับลดกำลังการผลิตนะคะในบรรดากูรูเขาคาดการณ์ว่าจะถูกไปอีกนานสักแค่ไหนล่ะน้ำมันแบบนี้นะคะก็รอดูอีกสักประมาณ6เดือน
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกว่า 6 เดือนเพราะว่าอีก 6 เดือนนะกลุ่มผู้ค้าน้ำมันใหญ่ของโลกก็คือค่ายโอเปกเนี่ยนะคะเขาจะประชุมอีกรอบหนึ่งถ้ารอบนี้เขาเกิดตัดสินใจที่จะลดกำลังการผลิตลงมาหรือว่าทำให้น้ำมันในระบบเนี่ยมันลดลงเพื่อทำให้ราคาสูงขึ้นเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันก็อาจจะกลับมาขึ้นอีกก็ได้ไม่ได้ถูกตลอดชีวิตนะ
อืม ครับ ครับ ครับก็ต้องดูแต่ว่าถ้าเกิดช่วงนี้น้ำมันถูกอย่างบริษัทในประเทศไทยที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างชัดเจนและทุกคนก็ทราบก็คือปตท.สผ.
ค่ะ ค่ะ ค่ะกปตท.สผ.หรือว่ากลุ่มของปตท.นะคะที่เป็นกลุ่มผู้ผลิตผู้ค้าน้ำมันนะคะแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เรียกว่าอาจจะเป็นข่าวบวกสำหรับปตท.นะคะก็เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็หนุนราคาก๊าซ
ครับ ครับ
NGV เอาไว้มากนะคะหรือว่าส่วนหนึ่งก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
LPG ด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นก็อาจจะเป็นข่าวร้ายในข่าวดีหรือข่าวดีในข่าวร้ายนะคะก็ราคาน้ำมันหลักๆลงแต่ว่าราคาก๊าซเดี๋ยวปรับเพิ่มขึ้นยังไงก็ตามนะคะผู้ประกอบการเดี๋ยวเขามีแนวทางในการบริหารต้นทุนแต่ว่าคนใช้รถใช้ถนนใช้น้ำมันเนี่ยนะคะช่วงที่ราคาน้ำมันถูกๆถ้าคุณประหยัดเงินจากการเติมน้ำมันได้ก็ขอให้คุณเก็บเงินเพราะว่าน้ำมันถูกไม่ได้อยู่กับเราตลอดกาล
ครับ ครับ อืม ครับ มีคุณผู้ชมอาจจะสงสัยอย่าว่าแต่คุณผู้ชมผมสงสัยน้ำมันถูกแบบนี้เราสามารถไปเก็บไปกักตุนไว้ได้ไหมบางคนตุ่มที่บ้านว่าง
ค่ะ
ลงตุ่มเลยไหมเอาตุ่มไปเติมเป็นไปได้หรือไม่
ลองดู ก็ไม่ควรที่จะทำนะก็ไม่ใช่หลักการที่ต้องทำอยู่แล้วก็อย่างนั้นถึงได้บอกนะคะว่ามันกักตุนกันไม่ได้สำหรับคนธรรมดาแต่ว่าสำหรับรัฐบาลนะคะฟังแล้วอาจจะเหมือนตลกแต่ว่าสำหรับการสำรองน้ำมันที่ต้นทุนถูกๆนะคะสำหรับทางฝั่งรัฐบาลหรือว่าผู้ประกอบการน้ำมันที่เขามี
ครับ ครับ ครับ
คลังเก็บน้ำมันเขาก็ทำได้จริงๆนะคะหรือว่ากระทั่งว่าสายการบินเขาสามารถสำรองน้ำมันในต้นทุนที่ถูกได้อันนั้นก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการทั้งภาคเอกชนทั้งภาครัฐเพื่อให้ได้ใช้กันถูกเพราะว่าอย่างประเทศยักษ์ใหญ่อย่างจีนเนี่ยเขาก็ทำกันแล้วในการสต็อกน้ำมันถูกๆเอาไว้ใช้ในอนาคต
ครับ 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 ดังนั้นคุณผู้ชมเรื่องน้ำมันก็ซื้อเท่าที่ใช้ใช้เท่าที่ซื้อแหละครับผมจะได้จบรายการบอกที่บ้านไม่ต้องล้างตุ่มรอ
ค่ะ <laughs> ไม่ต้องล้างตุ่มรอแต่ต้องบอกรัฐบาลให้ช่วยกันเก็บช่วยกันกักช่วยกันตุนบอกบรรดาผู้ค้าน้ำมันบ้านเราด้วย
<laughs> ครับ ครับ ครับทั้งหมดนี้ก็คือ Money Go Round ที่อยู่กับคุณผู้ชมที่นี่ Now 26 นะครับติดตามพวกเรา2คนได้ใหม่ในเทปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ